พระพุทธเจ้า มีจริง เป็นมนุษย์เหมือนกับเรา แต่ เป็นนักเสียสละ ที่ยิ่งใหญ่ และเป็นจิตอาสาผู้ยิ่งใหญ่ของโลก ทรง เสียสละ การเป็นพระเจ้าแผ่นดิน การเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เสียสละราชบัลลังก์ เสียสละได้แม้กระทั่งชีวิต ตอนที่ คนก่อนจะค้นพบสัจธรรมนะ ที่เรียกว่าตรัสรู้นั่น พระองค์ทรงอธิษฐานจิตเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ตายเป็นตาย ขอนั่งตายอยู่ที่นี้ถ้าไม่พบ ทางแห่งความพ้นทุกข์ พระองค์ก็ได้พบ การพบความรู้การพบความจริงตัวนี้ เรียกว่าพุทธะ แปลว่าผู้รู้แล้ว รู้ความจริงแท้แล้ว รู้โลกรู้ธรรมทั้งปวงแล้ว โลกวิทู แปลว่าผู้รู้แจ้งถึงโลก รู้ สังขารโลก รู้สัตว์โลก รู้โอกาสโลก สังขารโลกก็คือสิ่งที่เกิดมีขึ้นเพราะการปรุงแต่ง การสร้างสรรค์ขึ้น เช่นรถยนต์เครื่องบินอะไรต่างๆเนี่ย สัตว์โลกก็คือสัตว์ทุกชนิด ที่มีลมหายใจก็เป็นสัตว์ทั้งนั้น ก็รู้หมด แล้วพระองค์รู้ภาษาเขาด้วย โอกาสโลกหมายถึงโลกที่เป็น ดาวเคราะห์ ในระบบสุริยะจักรวาลนี้สุริยะจักรวาลอื่น พระองค์ทรงค้นพบแล้วรู้แล้วเห็นแล้ว ด้วยการใช้ห้องแลบ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ คือการพัฒนาจิต และเครื่องมือของพระองค์ก็คือลมหายใจนี่กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก อันนี้เป็นอัศจรรย์มากๆนะ เพราะนั้นพระองค์จึงได้นามว่าพุทโธผู้รู้แล้ว แล้วก็รู้สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชาวโลกอย่างแท้จริงด้วย ใครปฏิบัติตามคนนั้นก็ได้ผลจริง